ไอ้เรื่อง8 ปีคุณประยุทธ์เนี่ยนะ ภาษาไทยมันอ่านไม่ออกกันหรือไง นะครับ มันง่ายๆนะครับ ก็มันครบแล้วเป็นนายกมา8 ปีนะครับ แล้วกฎหมายเขาก็บอกการเป็นคณะรัฐมนตรีนะครับ ก่อนที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้จะใช้บังคับเนี่ย ก็ให้ถือว่าเป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญนี้ด้วย มันก็คือรวมกันนะฮะ แล้วก็ใช้เหตุผลอื่นๆอีกเยอะแยะนะ มันชัดเจนนะฮะ แต่มีไอ้พวกชอบตะแบงนะฮะ ที่หวังจะได้ผลประโยชน์นะ ถ้าผมเป็นคุณประยุทธ์นะ วันนี้ผมประกาศลาออกแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ลาออกวันนี้นะลาออกวันที่ครบ8 ปีนะ รัฐสภาเขาจะได้ดำเนินการสรรหานายกรัฐมนตรีต่อไปได้นะครับ การที่ไม่ประกาศ ลาออกเนี่ยนะเป็นการสร้างปัญหาสร้างความสับสนให้กับประเทศชาติและประชาชนมากถึงจะเอายังไงวะ รัฐสภาก็เตรียมการไม่ได้นะครับ นะจะต้องไปรอถึงวันสุดท้ายเหรอก็ประกาศก่อนได้ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยนะครับ ลาออกตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 เป็นต้นไป มันก็เป็นเรื่องปกติ
คือมันไม่ต้องมาเถียงกันแล้วอ่ะใช่ไหมคือเรื่องมันง่ายมากคือ8ปีในประเด็นหลักคือไม่อยากให้มีการผูกขาด
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นมันควรจะไปดูที่ตามข้อเท็จจริงไง
ครับ
ว่าคุณอยู่8ปีมันผูกขาดไหมโดยสามัญสำนึกคนก็รู้สึกว่าผูกขาด
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่เกิน8ปีเป็น13ปีมันก็ยิ่งโคตรผูกขาด
อืม
นะเมื่อเป็นยิ่งโคตรผูกขาดคนก็ไม่เห็นด้วยแต่ตอนนี้เขาพยายามจะบอกโคตรผูกขาด
ครับ
ไม่ใช่ผูกขาด
ครับคือโคตรผูกขาดเลยนะ
มันก็ ใช่ฮะ
แล้วก็ยังจะดึงดันอยู่ต่อ
อืม
ครับ
นะฮะ
แล้วเรื่องนี้เซนซิทีฟนะฮะสำหรับประชาชน8ปีคือ8ปีอะแล้วคุณจะมาใช้เทคนิคทางกฎหมายเพื่อจะเอาตัวรอดในยามที่คุณก็ไร้ความชอบธรรมด้วยเนี่ยผมว่าเดี๋ยวมันจะเกิดวิกฤตรัฐธรรมนูญขึ้น
เดี๋ยว ครับ อืมอืม ครับ
มันแบบเหมือนอันนี้มันเหมือนคนกระล่อนไม่ใช่ว่า
อืม
อืม
แกนะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าสมมติเราไปดีลงานกับคนที่แบบบอกว่างานต้องส่งใน8ปี
ครับ
พอครบปีที่8บอกว่าปีที่8ไม่นับขอไปนับปีที่5เพราะฉะนั้นบวกไปเป็น13ปีอย่างเงี้ยมันไม่ควรไงมัน
เออ ครับ อืมอืม
ครับ
เป็นวิธีดีลแบบคนกระล่อนมันไม่ตรงไปตรงมา
อ๋อคนกระล่อนแต่เราไม่ได้ว่าเขา
ไม่ใช่ไอ้วิธีแบบนี้ใครทำก็กระล่อน
เราแค่ใช้ ใช่ใช่
มันไม่ควร
เรา ก็หวังว่าเขาจะไม่ทำ
เอา คุณไปย้อนดูปี35เนี่ย
อ่า
ครับ
สุจินดาก็มาตามรัฐธรรมนูญนะเป๊ะเลยไม่ได้ผิดกฎหมายด้วยแต่ว่าคุณไม่ตรงไปตรงมาเพราะว่าคุณ
อืม อืม ครับ
อ่าใช่
เคยสัญญากับประชาชนว่า
คำว่าความไม่ตรงไปตรงมาเนี่ยคือประเด็น
อันเนี้ยมันทำให้ปี35เนี่ยนะต่อให้สุจินดาถูกต้องตามรัฐธรรมนูญก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
อืม
นะฮะแต่ทีนี้ก็พลเอกประยุทธ์ก็ดึงดันที่จะอยู่ต่อเนี่ยนะฮะความเห็นคุณโรมนั้นบอกไว้ว่าหากผมเป็นศาลรัฐธรรมนูญนะฮะก็คงต้องวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์นั้นยุติในการปฏิบัติหน้าที่และต้องมีกระบวนการในการหานายกคนใหม่ต่อไปนะครับเรื่องของกระแสข่าวการชิงยุบสภาครับก็คุณโรมบอกว่าขอให้รู้ไว้ว่าการยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ประชาชนมีสิทธิ์ลงโทษพลเอกประยุทธ์เหมือนกันนะฮะต่อให้มีการยุบสภาพลเอกประยุทธ์ก็ดำรงตำแหน่งไปแล้วเกือบ8ปีดังนั้น ที่จริงแล้วเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดว่ามีการยุบสภาเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ มันไม่ได้เกี่ยวว่า พลเอกประยุทธ์จะสามารถอยู่ต่อในฐานะนายกรักษาการได้ไหมถ้ามันครบ8 ปีถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นหลังเที่ยงคืนที่เข้าสู่วันที่24สิงหาคมนั้นจะรักษาการสมมติยุบสภาวันที่22 นะคนที่
ครับ ครับ ครับ
รักษาการได้
รักษาการ
อืม
แต่ว่าแม้กระทั่งเกิน8ปีเนี่ยพี่
เพราะว่า8ปีเนี่ยไม่ให้นับรวมระยะเวลารักษาการ
ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้น ทางเดียวที่พลเอกประยุทธ์จะยังเข้าทำเนียบได้เนี่ยคือยุบสภา
ครับ
เพราะยุบสภาปุ๊บสถานะจบลง
ครับ
คุณรักษาการต่อไปได้จนกว่ามีการเลือกตั้งแ
อืม
ฮะ
ต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะรักษาการไปได้เรื่อยๆจนประชุมเอเปก
อ่าอ่า
ไม่ใช่เพราะรัฐธรรมนูญมันกำหนดอยู่แล้วว่าสภาถ้าหมดตามอายุนะคุณอยู่ได้คุณต้องเลือกตั้ง45วันแต่ถ้ายุบสภาคุณต้องเลือกตั้งใน 60 วัน
อ่า ว่าต้องมีเลือกตั้งภายในกี่วัน อ่า อ่า อันนี้ 60 ป่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้รักษาการได้อีก60วันแต่คุณยังรักษาการได้อีก60วันแต่ถ้าคุณหมดตามวาระไอ้หมดตามศาลรัฐธรรมนูญชี้
แล้วที่เขา ครับ อ่า อ่า
หรือหมดตาม8 ปีสำนึกเองลาออก
ไม่ได้เลย
อ่า
อันเนี้ยหมดเลย
อ่
อืม
ไม่ได้เข้าทำเนียบอีกแล้ว
า ครับแต่นี่คือประเด็นก็คือว่าแล้วตัวของกฎหมายลูกในเรื่องของการเลือกตั้งสสเนี่ย
ก็
จะทำยังไงต่อ
ตอนนี้มันมีอยู่ 2-3 ขยักใช่ไหมฮะกฎหมายลูกกฎหมายพรรคการเมืองด้วยนะ
อืม
ครับ
แล้วก็มีงบประมาณ
ครับ
ตัวเนี้ยถามว่ามันทำยังไงตอนนี้มันทุกอย่างมันผ่านขั้นตอนแรกไปแล้ว
อืม
มีความชอบธรรมพอที่รัฐบาลจะออกเป็น พระราชกำหนด
ครับ
คือมันยังไม่เสร็จสิ้นขั้นตอน
อืม
อืม
ดีแล้ว23เนี่ยกกต.จะพิจารณาในสัปดาห์หน้าแล้วคงจะรอชะลอไว้5วันเพื่อตีความให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ
ครับ ครับ
หรือบททูลเกล้าเนี่ยนะมันไม่ทัน
อ่า ครับ
ไม่น่าจะออกมาเป็นกฎหมายทัน
ครับ
อืม
แต่ว่ามันมีความชอบธรรมแล้วที่คุณจะออกเป็นพระราชกำหนด
คือคอนเทนต์มันมีแล้ว
อืม
มันมีแล้วมันผ่านสภา
ไงถ้าพูดแบบชาวบ้าน
อ่าอ่า
แล้ว มันผ่านสภาไปแล้วผ่านกกต.แล้วเพราะนั้นตัวนี้มันมีความชอบธรรมที่ออกเป็นพระราชกำหนดเพราะมันถือว่าผ่านสภา
ครับ ครับ
ไอ้ตัวพรบงบประมาณก็เหมือนกันวาระ3น่าจะผ่านใน19นี้
อืม
อืม
ครับ
ถ้าคุณยุบสภาหลัง19ก็ต้องถือว่าผ่านแล้ว
ครับ
ขั้นตอนวุฒิก็ไม่ต้องไปสนใจก็ได้เพราะไม่มีความชอบธรรมมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
อ่า ครับนะฮะเดี๋ยวไปฟัง
แต่ว่ายังไงก็ตามพรบงบมันต้องรอสภาสมัยหน้าอนุมัติอีกที
นะฮะมีความเห็นนะมีเสียงของคุณรังสิมันต์โรมนะให้ฟังด้วยนะฮะเดี๋ยวไปฟังก่อนนะ
ดูข้อเท็จจริงนะครับซึ่งเอาข้อเท็จจริงแบบที่ชาวบ้านเขาเข้าใจเขารู้สึกเลยก็คือว่า ก็พลเอกประยุทธ์เป็นนายกมาแล้วนะครับ8ปีจริงๆนะครับย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนโปรดเกล้าเมื่อปี57จนถึงปัจจุบันพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วนะครับกำลังจะเข้าสู่8ปีในวันที่23นี้ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นต่อมันก็ขัดต่อรัฐธรรมนูญดังนั้นนะครับเมื่อถามว่า กรณี8ปีผมก็ยืนยันนะครับว่าพลเอกประยุทธ์คงครบ8ปีถ้าจะตีความอีกแบบหนึ่งไปนับรัฐธรรมนูญ ว่าตั้งแต่รัฐธรรมนูญประกาศใช้นะครับหรือไปนับว่า เอาการเลือกตั้งนะครับเป็นเกณฑ์ในการชี้วัดเนี่ยสุดท้ายพลเอกประยุทธ์ก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ถึง10ปีหรือถึง12ปีซึ่ง เป็นกรณีที่เกินกว่าตามที่กฎหมายกำหนดอย่างแน่นอน ผมจึงมีความเห็นว่าถ้าผมเป็นศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็คงต้องวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์นะครับต้อง หยุดยุตินะครับในการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ต้องมีกระบวนการในการที่จะหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ต่อไปนะครับวันนี้สิ่งที่สังคมไทยเนี่ยกำลังตั้งคำถามก็คือว่าตกลงแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย อะไรที่มันต้องใช้บังคับ กับคนอื่นเนี่ยมันใช้บังคับกับคนอื่นนะ แต่กับตัวเองกับคนที่เป็นผู้ที่ทำให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ย ท่านไม่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไม่ต้องอยู่ภายใต้การบังคับอะไรเลยของรัฐธรรมนูญนี้เลยใช่ไหม นี่คือสิ่งที่สังคมกำลังรู้สึกว่าพลเอกประยุทธ์กำลังทำตัวอยู่เหนือรัฐธรรมนูญ
นะฮะ
ครับ
คือตอนนี้เนี่ยไม่มีใคร ออกมาสนับสนุนนะฮะให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อเลยนะฮะ
มีคนหนึ่ง
ครับคือ
เสรีสุวรรณภานนท์
อ๋อนะฮะแต่ว่า
อันนั้นให้อยู่ต่อจนถึง70เลย
โอ้โหคือให้นับปี62นี่เหรอ
แต่สังเกต
ครับให้นับจากปี62
ไหมฮะ
ครับ
ปกติแล้วเนี่ย เวลายามหน้าสิวหน้าขวานที่จะมีการตีความของศาลรัฐธรรมนูญนะ
ครับ
จะมีคนบอกว่าอย่ามาชี้นำศาลรัฐธรรมนูญอย่ามาชี้ตอนนี้เงียบกริบเลยไม่มีเสียงด่า
เลย
ทุกคนชี้นำศาลรัฐธรรมนูญกันเต็มที่เลย
ครับนะฮะคือแม้กระทั่ง
คนไม่เอาประยุทธ์แล้วจริงๆ
ใช่นะฮะ
เหลือน้อยมากก็เสรีสุวรรณภานนท์แล้วก็สวบางคน
ครับคุณธนกรเนี่ย
ฮะ กรรมการร่างบางคน
ครับ
อดีตกรรมการร่างบางคน
ธนกรก็ไม่ได้บอกให้อยู่จน62นะธนกรบอกให้ฟังศาลรัฐธรรมนูญ
เอาให้ฟังศาลเอา
ส่วนใหญ่จะสุดแค่บอกว่าให้ฟังศาลรัฐธรรมนูญ
ครับแต่ที่น้ำตาซึมเมื่อวานนี้อาจจะเพราะว่ามีกระแสข่าวเรื่องยุบสภาใช่ไหม
อย่าไปก้าวล่วงศาลกัน ไม่รู้เหมือนกัน
กกต.ไม่ทันรับรองนี่
อาจจะเป็นสสได้ไม่กี่วันนะสิ
นะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะฮะสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเนี่ย ในช่วงเช้าที่ผ่านมาที่สภานะครับได้พูดถึงกรณีฝ่ายค้านจะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ8ปี โดยบอกว่าเรื่อง8ปีเนี่ยนายกอ่านภาษาไทยไม่ออกหรืออย่างไรนะฮะเพราะเป็นนายกครบ8ปีแล้วและกฎหมายก็บอกว่าการเป็นครม.ก็เป็นภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วยก็มีพวกชอบตะแบงฮะหวังได้ประโยชน์ถ้าตนเป็นพลเอกประยุทธ์นั้นจะประกาศลาออกไปในวันที่ครบ8ปีเพื่อให้สรรหานายกคนใหม่ได้นะฮะรวมทั้งไม่สร้างปัญหาและความสับสนให้กับประชาชนและรัฐสภา นะครับที่ฝ่ายค้านจะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตนก็จะร่วมลงชื่อด้วยนะฮะเพื่อทำหน้าที่ตามกฎหมายนะครับนอกจากนี้ตนไม่สามารถตอบแทนศาลได้ว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีความคิดเห็นนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าตนเป็นศาลก็จะสั่งให้พลเอกประยุทธ์นั้น หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็รีบพิจารณาข้อร้องเรียนนี้เพื่อไม่ให้ประชาชนในสับสนนะฮะหากพลเอกประยุทธ์นั้นไม่ออกจากตำแหน่ง ก่อนเที่ยงคืนนะครับของ 23 เข้าสู่ 24 เนี่ยนะฮะ และยัง จะทำงานต่อไปเนี่ยนะครับก็ถือว่าผิดกฎหมายไม่เช่นนั้นข้าราชการที่จะเกษียณอายุในวันที่
ครับ
30 กันยายนนี้อย่างเช่นผู้บัญชาการเหล่าทัพปลัดกระทรวงอธิบดีแต่ไม่ยอมเกษียณจะทำยังไงนะฮะอยากให้พลเอกประยุทธ์นั้นเป็นตัวอย่างที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์พูดให้ทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายแต่ตัวเองอยู่เหนือกฎหมายนะฮะลืมตัวไปแล้วแล้วก็ขอให้ฟังเสียงของประชาชนด้วย นะครับทีนี้กระแสข่าวเรื่องของการยุบสภาเนี่ยนะฮะตัวของทางคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ย
ครับ
บอกว่ายุบก็ได้นะฮะยุบก็ดีถ้าคุณไม่มีความพร้อมบริหารประเทศ แต่หากไม่ยุบก็ลาออกก่อนวันที่ 23 สิงหาคมนะฮะสภาจะได้มีการสรรหาคนอื่นมาเป็นนายกแทนเช่นคุณอภิสิทธิ์คุณชัยเกษมคุณอนุทินแต่ถ้าไม่ได้ก็ให้ใช้รัฐธรรมนูญมาตรา
ครับ
152 วรรค 2 ในการสรรหาคนนอกฮะแต่ว่าคุณเสรีพิสุทธิ์บอกว่าอย่ามาสรรหาผมนะเดี๋ยวผมจะเป็นให้ดู
ครับแหมคุณเสรีพิสุทธิ์นี่ให้ความหวังผู้คนอีกคนหนึ่งละ
ครับ ครับนะฮะว่า เดี๋ยวไป
เผลอๆเนี่ยสรรหา5 เดือนคุณเสรีพิสุทธิ์ก็เอานะ5 เดือนก็ทำอะไรได้เยอะนะ
ใช่ไหมเดี๋ยวไปฟังเสียงก่อนนะฮะเดี๋ยวมาว่ากัน
ครับ
เรื่อง8 ปีคุณประยุทธ์เนี่ยนะ ภาษาไทยมันอ่านไม่ออกกันหรือไง นะครับ มันง่ายๆนะครับก็มันครบแล้วเป็นนายกมา8 ปีนะครับผมก็ไม่เข้าใจกระบวนการของศาลก็จะทำยังไงแต่ถ้าเป็นผม เมื่อคุณขัดแย้งกันนะ ผมก็จะสั่งให้คุณหยุดปฏิบัติหน้าที่ซะ นะครับ แล้วเป็นผมสมมุติผมเป็นศาลรัฐธรรมนูญนะผมก็จะรีบ นะพิจารณา ข้อร้องเรียนเหล่านี้นะครับแล้วรีบชี้เพื่อให้ประชาชนไม่สับสน ตกลงอยู่ได้ไม่ได้นะครับ นะถ้าอยู่ไม่ได้ นะฮะก็ต้องไปแต่ถ้าคุณประยุทธ์ ไม่ยอม ออกนะครับวันที่23เวลา 24 นาฬิกา วัน 24 สิงหายังทำงานต่อไปนะมันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายทั้งนั้นนะครับ ถ้าคุณประยุทธ์ทำอย่างนี้นะต่อไปข้าราชการทุกคน30 กันยา ที่อายุครบ60 ปีเนี่ย ต้องเกษียณ ก็กูไม่ยอมเกษียณได้อย่าง นะ จะทำไง จะเป็นผบ.ทร.ต่อ จะเป็นผู้บัญชาการทหารบกเรืออากาศต่อจะเป็นปลัดกระทรวงเป็นอธิบดีต่อแล้วก็ใครจะใหม่ แน่จริงก็ไปยื่นตีความมาสินะครับ อยากให้คุณประยุทธ์เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ พูดอยู่เสมอทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายทุกคนต้องอยู่ใต้กฎหมายแล้วตัวเองอ่ะ จะพยายามกระทำตัวเหนือกฎหมายเหนือรัฐธรรมนูญอยู่ด้วยลืมตัวไปแล้วนะ ไอ้ตอนยึดอำนาจก็ถือว่าโอ้มีอำนาจ นะ เหนือ ฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายทหารไอ้ฝ่ายตุลาการฝ่ายบริหาร คุณมีอำนาจอย่างนั้นได้เพราะคุณปล้นเข้ามา คุณไม่ได้มีอำนาจด้วยความชอบธรรม รู้ไหมคุณประยุทธ์นะครับ นะ ฟังเสียงประชาชนก็บ้างนะ
รู้ไหมคุณประยุทธ์นะฮะอย่าให้พี่ต้องสอน
ครับ
นะครับแต่
ผมนี่แกดูฉาดฉานนะฮะ
นะฮะแล้ว
สงสัยอาจจะยังช่วงเช้าอยู่ด้วย
ใช่ใช่ กำลังตื่
บางวันจะแบบดูเหนื่อยๆวันนี้ดูกระฉับกระเฉง
น อ๋อแสดงว่าสัมภาษณ์ต้องสัมภาษณ์ตั้งแต่เนี่ยนะฮะ 8:50 เนี่ย
ตั้งแต่ตอนเช้าเออใช่ใช่
นะครับ แล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยป้าเสรีเนี่ยพูดถึงเรื่องของถ้าเกิดยุบสภาขึ้นมานะฮะพรรคเสรีรวมไทยนั้นพร้อมไหมนะครับซึ่งทางคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยก็บอกเหมือนกันนะฮะว่าไอ้เรื่องของความพร้อมไม่พร้อมเนี่ยเราพร้อมเลือกตั้งตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะ
ครับ
100% หรือ 50% ก็ต้องพร้อมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะพรรคเราไม่มีปัญหา หลายพรรคประกาศยึดพื้นที่อีสานพื้นที่ภาคใต้ส่วนของเรานั้นต้องมีการประเมินตัวเอง
ครับ
นะนี่เป็นความเห็นของทางหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย
ครับ
นะครับก็
ผมกำลังสงสัยนิดหน่อยว่าวันนี้เสรีรวมไทยคนที่ยืนข้างหลังไม่มีเฮียเม้งกับน้องแป้งแต่เป็นอีกสองท่านแทนอาจจะเป็นเพราะว่าพลตำรวจเอกเสรีมาเช้าทั้งสองท่านอาจจะยังตามมาไม่ทัน
อ๋อ อ๋อวอลเปเปอร์เลยมีการเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยฮะ
อย่าไปเรียกวอลเปเปอร์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สองท่านว่าคนดีอย่าไปว่าเขาอย่างนั้นไม่ได้
อ๋อได้ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่วอลเปเปอร์มันไม่ใช่คำว่าดิคุณศิโรตม์ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปเรียกอย่างนั้นไม่ได้
อ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าเสรีรวมไทยก็เป็นพรรคที่น่าจับตานะฮะว่าจะคือมีกระแสพรรค
เออ อ่าฮะ
เป็นพรรคเล็กที่มีกระแสพรรค
อ่า
เนื่องจากผลงานที่ผ่านมาใช่ไหม
โอ
ค้รับ
แล้วก็ได้คุณสมชัยคุณวีระเข้าไป
ใช่ใช่
เสริมทัพเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่
เป็นพรรคที่น่าสนใจ
คือภาพของการเป็นพรรคการเมืองในการปราบปรามเรื่องของการทุจริต
อืม
ฮะ
นะฮะมันชัดมากนะฮะ
ใช่บทบาทในกรรมาธิการปปชของคุณเสรีพิสุทธิ์นี่โอ้โหเอาตัวเป้งๆทั้งนั้นน่ะ
ใช่ ใช่
ใช่ไหมที่ออกจากตำแหน่งได้อ่ะ
ใช่
ครับอันนี้ก็น่าสนใจ
ก็คือพรรค sniper อะ
ใช่ใช่พรรคส
ครับสอยทีเดียว
ยิงยิงทีเดียวเข้าหัวตาย
ไนเปอร์
ใช่ล่วงเลยนะแล้วก็พูดจริงว่ากำลังพลน้อยด้วยนะ
ทันที ซึ่ง เหมาะกับยุทธศาสตร์พรรคเขาด้วยนะคือพรรคเขาคนไม่เยอะใช่ไหมก็ต้องใช้วิธีแบบเนี้ย
ครับ ใช่ ครับ
ครับก็ไปลุ้นกันมีเป็นพรรคที่ลุ้นได้อะแล้วก็แต่ก็คงไม่ไปยุบรวมกับใครอ่ะเพราะว่ามีจุดขายใช่ไหม
นะฮะ อืม อืมนะฮะ
อืม
แต่ว่าคุณเสรีพิสุทธิ์พูดถึง2เรื่องก็คือเรื่อง8ปีว่าศาลควรจะให้คือ8ปีควรจะครบอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวมีประเด็นนี้ด้วย
นะฮะทีนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่าวันนี้ในสภาเนี่ยนะครับ
ครับ
17 18 19เนี่ยเขามีการพิจารณาเรื่องของพรบงบนะฮะปี66กันด้วย
อืม